สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ เป็นวันที่ แปดสิบหก ของการสวดมนต์นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ แปดสิบหก ที่ข้าพเจ้านาย Jirapong Louchai ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญบทที่หนึ่งบทกราบ พระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวะตาภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิบทที่สองบทบูชาพระเพริพินารังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตกุเนหิทรามาโทตานิปารามีหิจทิสติยาวชิราหามุทังธัมมังสังฆังสรังคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสทินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเวสุทัคขถันตุเทวตาสัทธมังมิราชสัสสุนันตุสัคขโมคทังสังเคกเมจรุเปคิริสิขรตเตจตาลิเขวิมาเนทีเประเถจคาเมตาลุวานาคาหาเนเคหาวัตุเมเขเตภุมมาจยันตุเทวาชรธารวิสเมยกขันธมนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสัทโวเมสุนันตุธรรมสมณกาโรอายัมพทันตาธรรมสมณกาโรอายัมพทันตาธรรมสมณกาโรอายัมพทันตาบทที่สี่บทสวดปุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทที่เจ็ดบทสวดติรัตนมนคาถาพุทธังนะเมรัตตพุทธสาริราติจังธัมมังนะเมรัตตภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตตภูตสุสีรทิติเอตานะเมติรัตนังพระรัตนะตยวหังสัมมาสโมสาริตวัตถุวิเศษภูตังอโยยยุตตคุณะโยคะวะสัมมวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวยถาติสันเตเอกังมินาตติจะเลสัมมสัมภาเวนะโลเกกถาจถาติจจิเลนจปตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติทุสตังวินยูหิปันติชนะเนหิปิวิชยรูปังโลกัมหิเกหิจิกาหูจปะพะนียังเกสันจิสุตุวิธิตังคุณกยตายานะเมหิเยวาชนะตายาสุวิสุตัมปีสมุสปสตังมนสิสุตปสาทฐานังปุญญธิกานะมะสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจนะมุขสารนังคตานังปูชะนะเหสุอปรมาภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยายุปนิสยถังสมาสิกะเลสัมมัสโทนะสิทธิยาจสาธุหิอตุจกสเลหุปัสเสวนียังปาเนหิจาปิสารนังคมานีเยยะเมวะตัสมาหิตังสีรัตนังสรนังคตัมหะ ละติงที่วังคณะเนสุนมัสสมนาปูเชมะจะปิสสตังสุปสันนจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตถาภูตส เตนะสุขีภเวมุเตเชนาตัสสะตัสสะทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปมานะภูโตโลกุตตราภิสมัยโยนิยโตสุโกนังตัสโสปานิสยะตยายะอายัมปิโหตุวัตถุเตเยปาริจิตโตสุปสาทกาโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมาลาปะกโถสมังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมรัสสาปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสานาทันจวินายกันจตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายะจวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสตุทัสเสสีโลกัสสะวิถุทิมังคังนิยานิโกธัมมทารัสสะธารีสตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปปทารังอุปสันตถาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายะจวินาสเมนตุสัทธัมมัสเสนะสุขตนุโคโยโลกัสสะปาปุปกิเลสเชตาสันโตสยังสยสตินิโยชโกจะ สภขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสาราภิชิต ทิทิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายะจวินัสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนมการอัฏฐกถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวขาตาตัสเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิทิโน นะโมโอมาตายะอาทารัสสะรัตนายะสะสาธุกังนะโมโอมะกัตตติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโมกะระปภาเวนะวิคสันตุอุปทวานะโมกรานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกระสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบนะบทสวด มหาสมัยสุเอวเมสุตังเอกสมัยังภควาสเกสุวิหารติกาปิรุถึงมะมะเนมหาตาภิกขุสังเกนะสติงปัจจเมติหิภิกขุสเตหิสเพเหระวะอาหันเตหิสัจยิตุโลกตตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิมิตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังหันจะอัตโขจตุนังสุทธาสกาดิกานังเทวนาเหตถโหสิยังโกภควาสเกสุวิหารติกปีละตุมิงมะมะเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตติงปัจจเมติหิภิกขุสเตหิสเพเหระวะอาหันเตหิสัจ หิจโลกาหาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิมิตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังหันจายานุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุกสังกัมมยามะอุปสังกมิตวะภควันโตสันติเกปเจคาคาหาภาษายามาเตตโหตาเทวตาสยตาปิมะภะระวาปุริโสสมัชิตังวามหังปสาเลยะปสาริตังวาพหังสมิจยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควันโตปุตโตปตุระหังสุตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโกเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถาภาสิมหาสมโยปมนัสสมิงเทวกายาสมคตะคตมาหาอิมังธรรมสมยังหกิตาเยวะอเปราชิตาสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถาภาสิมันตระภิกขโวสมหาทหังสุจิตตังอัตโนชุมกังสุสารติวเตตาเหตวะอิทิยานิรขันติปจิตาติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถาภาสิเชตราขีลังเชตราปริคังอินทขีลังโอหตถเมชาเตจารันติสุภาวิมลาจคุมันตุสุทันตาสุจุนาคาติอัตโขปราเทวาภควันโตสันติเกอิมังคาถาภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนะเตคมิสันติปยภูมิมหายามนุสสังเทหังเทวกายังปริปุสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุจุลกาธตุสุเทวตาสานิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกษุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวเหสุวิมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปมระเยวะเทวตาสานิปติตาเหสุงสยหาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เหสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสันนุทะ อหุกัง อาหาโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภะ ไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมณิสกโรทัพพวิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุบริมันตโส ปัญจโสสุภควายเทธมโวจัสีโลกมนุสกสามิยะถาภูมาตาสสิตาเยสิตาคิริคพาลปหิตตาสมาหิตาภูตุสีหวราลีนาโลมหังสามิสัมมุโนโอหตมัสสะสุทาวิปัสสนวราวิญญาพิญโยปัญจสเตยตวาวานิกภิกขเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานะถาภิกขโวเตจตปมะคาลุงสุตวะพุทธสสานังเตสัมปตุหงญาณังอมนุทัสนังอเปเกนะตมัตถุงสหัสสังอหะสัสสลิงสตังเอเกหาสานะอมนะ มนุทัสนังอเปเกนะตมัตถุงทินาตมาอุนาอาหุงตันจัสพังพิญญายาวะกิตมาจักุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานะถาภิกขโวเยโมหังคิตยิสามิกิระหิอุภุปโสสัตตสาสาวชขาภูมากปิรัตวาอินทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนมทัมมนาภิกมุภิกุณาสมิติงมนังชาสหาสาเหมวตายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนมทัมมนาภิกมุภิกุณาสมิติงมนัง สัตตาคิลติสหัสสายขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนมทัมมนาภิกมุภิกุณาสมิติงมนังอิเจเตโสรสหัสสายขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนมทัมมนาภิกมุภิกุณาสมิติงมนังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนมทัมมนาภิกมุภิกุณาสมิติงมนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนมทัมมนาภิกมุภิกุณาสมิติงมนังกุมพิโลราชกาหิโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยขานาปริปุสาสติกุมพิโลราชกาหิโกโสปคาสมิติงมนังปุริมันตาทิสังราชาทัตตารัตวสาสติคันธปานาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตาปิตัสสะภะวนธนามาภาราอินทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนมทัมมนาภิกมุภิกุณาสมิติงมนังทักินันจาทิสังราชาวิโรหตปสาสติกุมภานานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตาปิตัสสะภะวนธนามาภารา อินทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงมนังปฏิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคาทังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตัสสะภาโวทนามาภลาอินทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงมนังอุรันตทิสังราชาคูรตปสาสติยคานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตัสสะภาโวทนามาภลาอินทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงมนัง ปุริมัทธิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรูปโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันละมนาทังสุวาเนกเวทเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจานิกาสหมายากุเวนทุเรนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกมะเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโทปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจินตเสโนจะคันทโพนโรชตาชโนสโคอาคูปัญจสิโขเจวติมพดูสุยทัสสะเอเตจัญเยจราชโนคันธพาสลายาตุยาตุมิโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนาทาขุนภาสานาคาเวสลาสหราชกากมัสตระอาคูปยคาสหยาติภิยมุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชปคีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามาพยันตถานาคาราชานามาสิสุปนโตเขมมะกังสิพุทโธสันหาอิวาจาหิอุปายันตานาคาสุปนาสารามกังสุพุทธังชิตาวชระหเทนะอสุสมุทังอสุราสิตาภาตโลวะเสเตอินทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิติสุติติจะปหาราโทนมุจิสหสตันจะภริปุตนังสเพเวโรจนามกาสนหิตวัตปริงเสนังลาหุธรรมธมุปะกมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขุนาสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฏิเวจะเตโชวายโยตถากมโหลุนาวนาเทวาสโมตยสาสหเมตตากรุกากายิกาอาคูเทวาสิโนทัตเตเตถากายาสัมเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขุนาสมิติวนังเวตุจะเทวาสหารีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคูปุรกิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุยมาคูปุรกิตานะขันตานิปุรกิตวาอาคูมันทรหากาวสุนังวสวเสโถโสปปคาปุริยโตทัตเตถากายาสัพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขุนาสมิติวนัง อัตคูสาภูเทวะชลมกิริวะอริสกาจาโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุเรยวิจระอาคูอาคูวสวะเนสิโนเตธากายาสัพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขุนาสมิติงวนัง สมนามหาพระสัมมนามนุสสามนุสุตมาคิกาปทุสิกาอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคุหระโยเทวาเยโจนหิตวาสิโนปาราคามาปาราคาอาคูเทวายาสัสสิโนทัสเสเตนากายาสัพเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมตัมมนาภิกมุภิกุนาสมิติงมนังสุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาโอตาคณะหาปโมกะอาคูเทวาพิจักขณาสตามตาหาราคชามิสกายาสัสสิ โนทนายาอาคาปชุโยทิสาภวิสติทัสเสเตตากายาสัพเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุนาสมิติงมนังเขมิยาตุสิตายามากตกาจาสัสสิโน สัมพิตการมัสเสถาโจตินามาจะอัสวานิวรติโนอาคูตาคูปนิมิตาทัสเสเตนากายาสเปนะนตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติวนาถาเสเตเทวานิกายาสเปนะนวานิโนนามวะเยนะอจุเยจันเยสัทธิสาสหปพุทธาจหาติมังขีลังโอหตินมานาสวังทักเขโมคตารังนาคันจัตวะอาสิตาสิตังสุภามาปรมโตจัปปุตตาอิทิมันโตสนังคูสุกุมาโรติโสจะโสภคาสมิติงวนังสาปมาโรกานังมหาปมาพิธิตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากโยสัสสิโสทัสเสถาอิสราหุมเตกวะติโน เตสันจับสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัมมะเกมาลเสนาภิกามิปัสสกันทัสสามาทิยาเอถาคันธามหาบาเกนะพันธมันทโวสมันตาวิราเอถามาโววิจิตาโคตินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนาเปสยิปนินาตรมหัตตสลังกตวานะเพระวังยถาปพุสโกเมโคธนยันโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสภาพิญญายาววคิตมาจักุมาตโตมันตยิสัทธาสวเกสนเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชนะถาภิกโวเตจตปมะกานุสุตวะพุทธสัสสารนังวีระลังเพียหิมังกาโมเนสังโลมันปิอิชยุงสเพวิชิตาสังขมาพยาติตายาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตตาติ